ครั้งแรกของผ้าอ้อม
ตีมาก็มามีโปโกะเลย
มาเล่นเกมตกหลุมรักรอบที่ร้านกันปะ มา เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ
แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่
คือแบบไหนอะไรฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอดีๆมาก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you.
ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมฉันได้รู้สิ่งไหนที่เธอดูอยู่
นี่ผ่านไปครึ่งเพลงยังไม่รู้เลยเนี่ย หน้ามาสีผมเป็นของชมพูในรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออกถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอก
ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ
แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่
คือแบบไหนอะไรฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอจะดีมาก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
อะไรนะ
ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ก็ผอแจ้งตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วไง สวัสดีค่ะอาน้ำเพชรมาแล้ว สวัสดีค่ะ มารวดเร็วมากเลยลูก เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์กลุ่มให้เพื่อนก่อนนะคะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ครูจะเต้น TikTok แล้วนะ
ฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ง ชอบที่เธอใจดีนะของและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะลูก
ที่เธอไม่เคยจะบอก
วันนี้เราจะใช้หนังสือภาษาพาทีนะคะ
ฉันก็ดูไม่ออก
หน้า 158 นะคะ
ตอบฉันได้ไหมเพราะคิดในใจกับฉันคนนี้
หนังสือภาษาพาทีหน้า 158 เตรียมมาให้พร้อมเลย
ที่ เธอไม่เคยจะบอก
น้ำเพชรมาเรียบร้อยแล้ว เก่งมากมา
ฉันก็ดูไม่ออก ก็มีไหม
ทันเวลามาตามเวลาเลย
อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจ อยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่
ทิติพรมาแล้วสวัสดีค่ะ
แบบไหน อย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป
สวัสดีตอนเช้านะคะ เด็กๆไม่เจอกันหลายวันเลยใช่ไหม
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะขอและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอเธอทั้งตัวแล้วกัน
สวัสดีตอนเช้านะคะ
About you
เดี๋ยววันนี้ครูจะจดชื่อใครเข้ามาก่อนเนี่ยดีมากเลยน้ำเพชรใช่ไหม น้ำเพชรมาแล้ว
เฉลยเธอนะ spoil อะไรให้ฉันได้รู้สิ่ง
ทิติพรมาแล้ว สวัสดีค่ะอาสุภาพิษมาแล้ว
ไหนที่เธอมีอยู่
สวัสดีค่ะ
ที่ผ่านไปครึ่งเพลงยังไม่รู้เลยเนี่ย ขนามาสี่ปีปีที่ทำอยู่
วันนี้คุณครูจะเริ่มสอนเร็วนะลูกเพราะว่า 9 นาฬิกาคุณครูจะมีประชุมนะคะ
ยังยิ้มเบาๆที่เธอมองกับฉันก็เดาไม่ออก
วันนี้ก็เลยขออนุญาตสอนเร็วกว่าเวลานิดหน่อยนะลูก
เธอ นั้นไม่เคยจะบอกไม่ อะไรที่เธอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ ให้แบบไหน ให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ธนชิตสวัสดีค่ะ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะขอและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุษาเจริญสุข คือสุภาพิษใช่ไหม
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตร
ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเลยนะคะคุณครูจะได้เช็คชื่อเนาะ
ง ชอบที่เธอใจดีนะขอและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
สุภาพิษมโนสิงห์
เธอทั้งตัวแล้วกันดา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  ดาดา
สวัสดีค่ะ ถิตานันมาแล้ว สวัสดีค่ะ ถิตานัน
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา
ฐานพัฒน์มาแล้วรายงานตัวดีมากสวัสดีค่ะ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะลูก
ชอบที่เธอใจดีนะขอและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่จะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาอีก 1 บทเพลงนะคะ จบ1 บทเพลงแล้วเราจะเริ่มเรียนกันเลยนะ
เขา
ระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามาวันนี้คุณครูขออภัยที่มาสอนเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะ
เธอทั้งตัวแล้วกัน
กระชับเวลาขึ้นมานิดนึง เพราะว่าคุณครูต้องไปประชุมเวลา 9 นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ กัญชพร สวัสดีค่ะ สวัสดีกัญชพรด้วย
ตกหลุมรักรอบที่รักมองยังไงก็เธอทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
สตูดิโอโฟน ขออนุญาตเช็คชื่อสักครู่นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ แจ้งชื่อเลยนะลูก
มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด
กัญชพรมาแล้ว
ผม
สวัสดีค่ะ โพนี่จิรพัฒน์ใช่ไหม จิรพัฒน์สุวรรณศรี สวัสดีค่ะ
รู้ไหมฉันโคตรชอบรอยยิ้มเธอ
จิรพัฒน์มาแล้ว
รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเพ้อ
รณกรมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะลูก
ที่ฉันชอบ
วันนี้นะคะเราจะใช
แต่ฉันอยากจะบอกให้ทุกวัน
้ หนังสือภาษาพาที
นี้ไปไหนก็คงจะไม่ไกล
เราจะใช้หนังสือภาษาพาทีในการเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการใช้คำอำและอำนะคะ
ก็ฉันรักขาดเธอออกไม่ได้
ซึ่งอำทั้งสองอำนี้จะมีความแตกต่างกัน เราจะใช้เล่มนี้ นักเรียนสามารถดูเนื้อหา
ฉัน
ควบคู่ไปในหน้า 158 ได้นะคะ เปิดควบคู่ไปในหน้า 158 นะคะ สามารถเปิดดูได้
มองยังไงก็เธอทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีกัญชพรด้วยนะลูก
มอง
สวัสดีกัญชพรด้วยนะคะ
เต็มไปหมด
เตรียมหนังสือขึ้นมารอเลยนะ เดี๋ยวเพลงนี้ได้ครึ่งเพลง
โดนสะกด
เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตนะคะ
ก็เธอดี
เวลา
ตั้ง
8:35 นาทีเนาะ
รัก
เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มสอนแล้วนะคะ เนื้อหามีไม่เยอะพูดแป๊บเดียว ส่วนมากจะเป็นการยกตัวอย่างคำที่ใช้อำและอำนะคะ
ว่าน่ารักเต็ม
เราจะมาดูว่าอำและอำมีการใช้ ต่างกันยังไง
เหมือนโดนสะกด
มีหน้าที่อะไรเขา
เธอรัก
ใช้แตกต่างกันแบบไหนนะคะ
ชอบอะไรบอก
เดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้ ใครเข้ามาแล้วไม่เจอกันหลายวันใครทำการบ้านคุณครูเสร็จแล้วกด1มาค่ะใครทำการบ้านคุณครูเสร็จแล้วนะคะกด1มารัวๆเลยลูก ถ้าใครทำการบ้านเสร็จแล้ววันนี้จะไม่มีการบ้านนะคะใครที่ทำการบ้านเสร็จแล้วจะไม่มีการบ้านส่วนใครยังไม่มีก็ต้องไปทำการบ้านให้สุดารัตน์นี่คือทิตานันทิตานันบอกว่าเสร็จแล้วดีมาก กัญชพรเสร็จแล้วน้ำเพชรเสร็จแล้ว จิรากรใช่ไหม จิรากรใช่ไหมคะ เซ็นทรัลเนาะ จิรากรเสร็จแล้ว
ต้านไว้ตกหลุม
ทิตานันเสร็จแล้ว
มองยังไงก็แพ้ทุก
สุภาพิษก็เสร็จแล้วดีมาก ธนชีการบ้านคุณครูเสร็จหรือยังส่งรอยยิ้มมาให้แสดงว่าเสร็จหรือยังลูก ส่งแต่รอยยิ้มมาให้
รับผิดชอบ
ส่งรอยยิ้มมาให้คุณครูเลยไม่ทราบเลยว่าทำการบ้านคุณครูเสร็จหรือยัง ฐานพัฒน์ก็บอกว่าเสร็จแล้วดีมากเก่งมากค่ะ เหลือเวลาอีก1นาทีนะคะเหลือเวลาอีก1นาทีเราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาสักครู่นะคะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะรบกวนแจ้งชื่อคุณครูด้วยวันนี้เราจะเรียนหน้า158ในเล่มภาษาพาทีนะลูกในเล่มภาษาพาทีนะคะหน้า158นะคะเดี๋ยวคุณครูจะปักหมุดไว้ให้เนาะ
ไปหมด เหมือนโดน
หนังสือภาษาพาที
เธอ
อ้าวครูพิมพ์ผิด
ต้านไว้ตกหลุมรัก
เข้าทีละ
มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มอง
สือ
ไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด
พาที หน้า
เหมือนโดน
158นะคะ
เธอรับผิดชอบ
หนังสือภาษาพาทีหน้า158นะคะหมดเวลาแล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันนะการใช้คำอำและอำนะคะใครที่เข้ามาแล้วรบกวนเปิดหนังสือรอคุณครูเลยนะคะ เปิดหนังสือรอคุณครูเลย มาค่ะ ดนตรีน่านอนเกินไปไหมลูก
세상에 망설이 그 부정하게 커버린
ใครทักมาเอ่ย วันนี้นักเรียนมีสอบไหมคะ ใช่ไหมลูก มาค่ะ วันนี้ <laughs> ใคร เพลงพิมพ์ดื้อเพลงพิมพ์ดื้อรายงานตัวด้วยนะคะว่าชื่ออะไร เพลงพิมพ์ดื้อ เพลงพิมพ์ดื้อรายงานตัวด้วยนะคะ เพลงพิมพ์ดื้อรายงานตัวด้วยนะว่าชื่ออะไรห้องไหนนะคะ รบกวนแจ้งชื่อคุณครูด้วยนะลูก มาเราจะใช้หนังสือภาษาพาทีหน้า 158 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำอำและอ่ำนั่นเอง มาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาดูการคำที่ใช้คำอำและอำนะคะ ความรู้ทั่วไปก่อนที่นักเรียนต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับคำที่ใช้อำและอำอำสองอำนี้จะมีความแตกต่างกันนะอำหนึ่งจะเป็นไม้หันอากาศมอม้า ส่วนพยัญชนะข้างหน้าขึ้นอยู่กับการใช้นะคะ และอำตัวที่สองก็คือสระอำสระอำข้างหลังตัวนี้นะคะ หลักการใช้อำมาดูอำก่อน หลักการใช้อำก็คือใช้กับคำไทยแท้ๆอำตัวนี้นะคะที่เป็นสระ เราจะใช้กับภาษาไทยแท้ๆนั่นเอง ไทยแท้ทั่วๆไปเลยนะคะ 2 ใช้กับคำที่แผลงมาจากภาษาเขมร ภาษาต่างประเทศ บาลีสันสกฤตในพยางค์หน้านั่นเอง 3 ใช้เขียนแทนการยืมคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นนั่นเองนะคะ นักเรียนให้รู้ไว้เลยว่าอำทั้งสองค่ะอำเนี้ยกับอำเนี้ยจะมีการใช้ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งไทยภาษาไทยของเรานะคะ จะมีการยืมคำจากต่างประเทศมาใช้ เพื่อใช้สื่อสารให้ชัดเจนแล้วก็เป็นคำของตัวเองนั่นเอง ไปดูกันต่อ ตัวอย่างการใช้อำอำนี้ก็คือสระอำนั่นเองนะคะ มาดูอำแรกที่การใช้นะคะ เช่นคำว่ากะหล่ำปี อ่านว่ากะหล่ำปลี สองลำธารอ่านว่าลำธารสังเกตไหม สามขมำอ่านว่าขมำอันนี้คือตัวอย่างคำอำวันนี้เนื้อหาสาระไม่ได้ยากนะคะ แต่ให้นักเรียนรู้ว่าคำไหนบ้างที่เราใช้สระอำแบบที่เป็นสระ และอำไหนที่เป็นอำแบบมีตัวสะกดนั่นเอง ไปดูตัวอย่างที่2คำว่าสำคัญสำเร็จคำรามสำคัญก็เวลาอ่านคำเขียนนะคะคุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมในเรื่องของการเขียนคำอ่านเราจะเอาเรื่องมาตราตัวสะกดมาเขียนคำอ่านดังนั้นคันเขียนด้วยยอหญิงแต่อ่านออกเสียงเป็นคออะนอคันนะคะเห็นไหมในหลายๆเรื่องที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเทอมจนถึงตอนนี้นักเรียนเริ่มสังเกตแล้วไหมว่าจะมาปนอยู่ในการใช้ภาษาไทยนี่แหละค่ะจะมาปนกันอยู่ในนี้นั่นเองดังนั้นนักเรียนไม่ต้องตกใจนะว่าอุ๊ยมันยากทุกๆเรื่องของภาษาไทยจะมีใช้ในหลักภาษาไทยแน่นอนนะคะนักเรียนสังเกตได้เลย มาดูคำที่2คำว่าสำเร็จ สำเร็จเขียนด้วยรอเรือสำเร็จแตกออกเสียงเป็นหอรอเอะดอเร็ดสะกดด้วยจอจานแต่เขียนด้วยตัวดอเด็กเมื่อเป็นคำอ่านนั่นเองนะคะคำราม ทั้ง3คำนี้พยางค์หน้ามักจะเป็นคำสระอำนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไป คำว่า อำอำเหมือนเดิมกำแพงอ่านว่ากำแพงอำนาจอ่านว่าอำนาจบำนาญอ่านว่าบำนาญนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำอำที่เป็นสระนะคะอำแบบนี้นั่นเองน้องขยันทำงานคำว่าทำใช้อำแบบนี้นะคะ2ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญคำว่าสำคัญตรงนี้แหละสำตรงนี้แหละเป็นอำที่เขียนด้วยสระอำสิงโตคำรามในกรงที่สวนสัตว์ประโยคนี้ก็เจอคำว่าคำนั่นเองจะเจอเป็นคำศัพท์คำรามคำแหงอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อมามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้อำตัวอย่างประโยคต่อมานะคะคุณแม่ชอบบ่นพึมพำพึมพำก็ใช้ตัวนี้ ฉันฝันอยากเป็นตำรวจคำว่าตำก็ใช้สระอำตัวนี้นะคะถนนแถวบ้านฉันชำรุดเสียหาย ชำรุดในที่นี้นะคะก็ใช้ชำที่เป็นสระอำแบบนี้เหมือนกัน พ่อไปทำบัตรประชาชนใหม่ที่ว่าการอำเภอประโยคนี้มีทั้งสองคำเลยใช่ไหมลูกมีทั้งคำว่าทำและก็คำว่าอำนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม สักครู่นะคะ เมื่อกี้อ๋อเพลงพินดื้อคือธัญธรใช่ไหมลูกเดี๋ยวคุณครูขออนุญาต จดชื่อแป๊บหนึ่งนะจะได้เช็คชื่อว่าใครมาแล้วใครที่เพิ่งเข้ามานะคะรบกวนแจ้งชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคุณครูจะได้เช็คชื่อให้ว่าใครเข้าเรียนค่ะ <laughs> ธัญธรเวียงแจ่มนะลูก สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อมามาดูประโยคต่อมานะคะน้องปีนข้ามกำแพงเพื่อหนีออกไปเที่ยวเล่น คำว่ากำแพงคำว่ากำนั่นเองที่เป็นสระอำสิงโตเป็นสัตว์ที่มีอำนาจเหนือสัตว์อื่นคำว่าอำนาจก็ใช้ออำอำ พอซ่อมรถยนต์อย่างชำนาญคำพวกนี้นะคะล้วนแต่เป็นคำที่ใช้อ่ำอย่าไปใช้ผิดนะลูก ต่อมาหลักการใช้อำเมื่อกี้เราอำที่เป็นสระอำไปแล้วคราวนี้มาดูหลักการใช้อำที่มีตัวสะกด อำที่มีตัวสะกดก็เป็นไม้หันอากาศจะเป็นการเปลี่ยนนะคะอำไม้หันอากาศเปลี่ยนเป็นสระอำเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศมอม้าสะกดนั่นเองซึ่งหนึ่งการเขียนแทนคำนี้นะคะจะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะซึ่งเดิมเสียงอะจะมีมอม้าสะกดเนี่ยแหละก็จะเป็นแบบนี้เลย มาดูคำที่หนึ่งหนูเห็นคำนี้ไหมลูก ถ้าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเขาจะเขียนประมาณนี้ ไทยจึงนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นคำพุช ก็เปลี่ยนแผงออกมาเป็นคำพุทธกัมพุทธนั่นเองนะคะกัมพุทธเรานำมาเขียนเป็นแบบนี้เพราะตัวแบบนี้บ้านเราจะไม่มีใช้นั่นเองต่อมาคำต่อมาคำนี้คุ้นๆเขาก็เปลี่ยนตัวกลมๆด้านล่างตรงนี้นะคะมาเป็นไม้หันอากาศและมีมอม้าสะกดอ่านว่าคัมภีร์นั่นเองค่ะ หลักการใช้อำที่เป็นตัวสะกดที่2นะคะก็คือการใช้คำที่มาจากภาษาอังกฤษเมื่อกี้ยืมมาจากบาลีสันสกฤตและนำมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยน ตัวกลมๆเป็นไม้หันอากาศมอม้าสะกดคราวนี้หลักที่2ก็คือคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษแล้วนำมาเป็นคำไทยนะคะอย่างเช่นคำนี้คำว่าสลัม สลัมอ่านว่าสลัมก็คือบริเวณคนที่แออัดอยู่จำนวนมากๆนะคะจะใช้คำว่าสลัม สลัมตัวนี้เห็นไหมลูกเราจะไม่ใช้สระอำออกเสียงเหมือนสระอำแต่วิธีการใช้เป็นอำไม้หันอากาศมอม้าสะกดนั่นเองค่ะซึ่งเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษนั่นเอง ต่อมาคำต่อมาคำว่าอัลบั้ม อัลบั้มคำนี้ไม่ได้อ่านว่าอัลบั้มนะลูกคำนี้อ่านว่าอัลบั้ม คำว่าบั้มตัวนี้แหละที่เป็นออกเสียงอัมเหมือนกันเห็นไหมคะเขาจะไม่ใช้สระอัม แต่ใช้คำว่าอัลบั้มก็ใช้ไม้หันอากาศมอม้าสะกดแทน กิโลกรัมกิโลกรัมที่นักเรียนใช้ในวิชาคณิตศาสตร์หรือการชั่งตวงวัดต่างๆนะคะก็มาจากภาษาอังกฤษเช่นกัน กิโลกรัมเราก็จะเขียนแบบนี้ภาษาอังกฤษก็มีการเขียนแบบนี้เหมือนกันเป็นการทับศัพท์ยืมมาใช้ในภาษาไทยนั่นเองเขียนเป็นกิโลกรัมกรัมตัวนี้ก็เป็นไม้หันอากาศมอม้าซึ่งออกเสียงเหมือนสระอำนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างการใช้อำหรืออำคำต่อมาคำว่ากำพลเห็นไหมคะแต่เวลาอ่านออกเสียงจะใช้เป็นสระอำนะพวกเนี้ย เขียนด้วยไม้หันอากาศมอม้าสะกดแต่เวลาเขียนคำอ่านจะใช้สระอำมาเขียนว่ากำพลนั่นเองค่ะคำต่อมาคำว่าอัมพรอัมพรตัวนี้แปลว่าท้องฟ้านะคะ อัมพรออกเสียงอัมเหมือนกันเลยแต่เวลาเขียนคำอ่านค่อยจะเขียนเป็นสระอำแต่เขียนเป็นคำเขียนที่ถูกต้องจะใช้ออะมออัมนั่นเองค่ะเขียนอ่านว่าอัมพรต่อมาคำว่าคัมภีร์อ่านว่าคัมภีร์นั่นเอง ตัวอย่างคำต่อมาคำว่าสัมพันธ์ค่ะสัมพันธ์อ่านว่าสัมพันธ์สังเกตคำว่าสัมนะคะ ต่อมาสำริดอ่านว่าสำริดอ่านจำได้ไหมตัวรึที่หัวอยู่ข้างในเราจะออกเสียงเป็นรอเรือนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ ที่ชื่อดวงแก้วรบกวนแจ้งชื่อด้วยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะรบกวนรายงานตัวด้วยนะคะ คำต่อมาคำว่ากัมมันตภาพ กัมมันตภาพคำว่ากัมมันตภาพนี่แหละกรรมตัวแรกเลยนะคะใช้เป็นสระอำนั่นเอง ใช้เป็นสระอำนั่นเองนะคะเวลาอ่านออกเสียงแต่เวลาเขียนเราจะเขียนด้วยไม้หันอากาศมอม้าสะกดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะใครเพิ่งเข้ามารายงานตัวเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูกอันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะคะดังนั้นนักเรียนจะจำได้แม่นหรือไม่แม่นนะคะนักเรียนก็วิธีการจำเราต้องใช้วิธีการจดจำนะการใช้สระอำนะคะ คำนี้เหมือนกันสัมปชัญญะอ่านว่าสัมปชัญญะ เขียนสัมแบบนี้แต่เวลาอ่านออกเสียงเป็นสระอำนั่นเองสัมผัสเขียนแบบนี้แต่เวลาอ่านออกเสียงเป็นสออำสัมพออดอผัดนั่นเองค่ะสัมปทานอ่านว่าสัมปทานสังเกตไหมเขียนด้วยสัมแบบนี้แต่เวลาเขียนอ่านคำอ่านก็จะเขียนด้วยสัมที่เป็นสระอำนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำอำนะคะคำที่หนึ่งอัมพรตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า อัมพรตื่นไปโรงเรียนแต่เช้าเห็นคำนี้ไหมคะ ประโยคที่สองโรงเรียนของฉันมีกีฬาสัมพันธ์กีฬาสัมพันธ์ก็เป็นการ แข่งกีฬาเพื่อกระชับความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ประโยคที่3คุณครูสอนนักเรียนเรื่องพระไตรปิฎกคัมภีร์ล้วนแต่เป็นคำที่เราอ่านมาแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้นะคะต่อมามาดูตัวอย่างประโยคต่อมานะคะ อ๋อภัควดีใช่ไหมลูก ภัควดีสวัสดีค่ะ วันนี้สาอุปชาคำมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจดชื่อเพื่อนที่เข้ามาแป๊บหนึ่งนะลูก โอเค ต่อมามาดูตัวอย่างต่อมานักข่าวสัมภาษณ์ดาราดังที่นิวยอร์ก สัมนี่แหละใช้เป็นสัมมีมอม้าสะกด ต่อมาพี่สาวเป็นคนมีสัมมาคารวะ ช่วงโควิด -19 ควรลดการสัมผัสเพื่อป้องกันการติดเชื้อ และประโยคสุดท้ายคุณยายเดินทางไปทำบุญที่วัดอัมพวัน ตัวหนังสือแดงๆนี่แหละล้วนแต่เป็นสระอำที่ใช้มอม้าสะกดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปหา ของหนูล่ะ บอกเดี๋ยวไปหา ต่อมา ตัวอย่างต่อมานะคะแม่บริจาคข้าวสารให้กับผู้ป่วยอัมพาตคำว่าอัมพาตอัมตัวนี้แหละเป็นมอม้าสะกดนะคะ 2. การนั่งสมาธิทำให้เรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้น สัมตัวนี้ก็มาจากสระอำเช่นกัน ต่อมาคุณย่าซื้ออินทผลัมอินทผลัมที่ตลาดเจอหลายคำเลยใช่ไหมคำว่าผลัม คำว่าสัมคำว่าอำนั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในบทเรียนเรื่องคำที่ใช้คำอำและอำอำที่เป็นสระและอำที่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมลูกวันนี้เป็นการทบทวนความรู้ว่าคำไหนบ้างที่ใช้อำคำไหนบ้างที่ใช้อำมอม้าสะกดนั่นเองค่ะใครที่ยังไม่ทำการบ้านคุณครู ใครที่ยังไม่ทำการบ้านคุณครูนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำการบ้านด้วยนะเรื่องคำอำนะคะคำอำจะอยู่ในหน้า131ทักษะภาษา ใครที่ทำแล้วนะคะวันนี้ก็แสดงว่ามีการบ้านไหมเอ่ยแสดงว่าวันนี้ไม่มีการบ้านวันนี้ให้นักเรียนรู้จักคำที่ใช้อำและอำไปแล้ววันพรุ่งนี้เราจะมาดูเรื่องการใช้สระไอไอไม้มาลายไอไม้ม้วนไอยอยักษ์การันแล้วก็ไอตัวไหนเอ่ยไอสระไอไม้มาลายแล้วก็ยอยักษ์ตัวสะกดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้มีเนื้อหาแค่นี้นะลูกมีเนื้อหาง่ายๆแค่นี้เลยไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาที่บ้านนะคะแล้วเราจะมาเจอกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งใครที่พร้อมนะคะสามารถไปอ่านก่อนได้เลยในหน้า159นะคะวันนี้ไม่มีการบ้านไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อีเดเอกไง
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม
เมื่อวาน
มา เริ่ม
เอาไปด้วยดิ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่
เขียนให้ด้วยหน่อย เขียนให้ด้วยหน่อยโสด ใครทำเสร็จแล้วเก่งมากๆเลย
เธอไม่เคยจะบอก ฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้
เดี๋ยวจบเพลงนี้ไปครึ่งเพลงแล้วคุณครูจะไปแล้วนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาคุณครูเช็คชื่อให้แล้วนะ
ที่ เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก
ไปทบทวนนะคะ
ได้ ไหมอะไรที่
ใช่มาช้าเกินไปลูกคุณครูจะไปประชุม 9 นาฬิกานะคะ
จะทำให้เธอโดนใจ อยากรู้ว่าเธอรักฉันบ้างหรือไม่
สามารถเรียนย้อนหลังได้นะลูก เรียนย้อนหลังได้นะคะ
คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป
จนนานเกินไป จ้าสวัสดีค่ะ
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
ไปเรียนย้อนหลังรีกลับไปต้นคลิปได้เลยนะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
เต้นได้แล้วนะ
ชอบที่เธอใจดีนะก็เลยชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
ว่าได้
ก็จะทำก็ได้กัน I don't
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
about you
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
ดาดีดาดีดาดา ดาดีดาดีดา
บ๊ายบายลูก
ดาดีดาดีดา